สวัสดีครับจาก Easy Plant นะครับ วันนี้เราจะมาต่อตอนที่สอง ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วตอนที่หนึ่งสอนตัดฟองน้ำนะครับ นี่คือฟองน้ำฉาบปูน นะครับ ก็กรีดแบบนี้นะฮะทำร่องแบบนี้ อุปกรณ์วันนี้นะครับ การหยอดเมล็ดก็มีเมล็ดนะครับ วันนี้เราใช้เมล็ดสลัดแก้วแบบนี้ มีไม้ปลายแหลม แบบนี้นะฮะไม้เสียบลูกชิ้นธรรมดานะครับ ฟองน้ำที่ผ่าแล้ว แล้วก็ถาดเพาะนะครับ เรานำฟองน้ำ มาใส่น้ำ เติมแค่นี้ก็พอนะครับ อ่า ตามลงมา วิธีทำให้ฟองน้ำดูดซับน้ำก็คือกดนะครับ กด ตอนนี้ฟองน้ำเราก็มีความชื้น พอสมควรเราเทน้ำแอบไว้ก่อน กลับมาที่โต๊ะปฏิบัติการนะครับ ตอนนี้ฟองน้ำเราชุ่มแล้ว เทเมล็ด ลงบนอุ้งมือแบบนี้นะฮะ เมล็ดถ้าเราจะสังเกตจะมีเป็น ยาวๆแบบนี้ นะฮะ วิธีเราหยอดเมล็ดคือเราวางลงไปตามแนวนอนเลย ใช้ไม้ปลายแหลม แตะน้ำนิดนึง เมล็ดก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ จากนั้น ใช้มืออีกข้างหนึ่ง กด เพื่อเปิดช่องสำหรับหยอดเมล็ด แล้วเมล็ดหยอดเข้าไป เสร็จแล้วนิ้วกดไว้ ไม่ต้องหยอดลึกนะครับ หยอดให้ มองเห็นตัวเมล็ดอยู่ หยอดแบบนี้เพราะถ้าลึกเกินไปเขาจะงอกยากนะครับ นะฮะ ทำไปเรื่อยๆหยอดแบบนี้ ปิดเอานิ้วกดไว้ แตะน้ำนิดนึง หยอด เอานิ้วกดจับกดไว้ นะครับ หยอดแบบนี้นะครับ แตะ นิดเดียว เอานิ้วกดไว้ นี่นะครับ หยอด ปึ๊บ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งช่อง อ่าครับ ก็จะมีคำถามมานะฮะว่าใส่มากกว่าหนึ่งเมล็ดได้ไหม คำตอบก็คือได้นะครับ แต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียอยู่ คือว่า ในกรณีที่ทั้งสองเมล็ดงอกพร้อมกัน แล้วก็โตดีพร้อมกัน เราต้องเลือกหนึ่งต้นนะครับ นั่นคือก็คือ เราจะเลือกต้นที่ดูแข็งแรงกว่า เก็บไว้ และต้นที่อ่อนแอกว่าก็ทิ้งไป ครับหยอดไปหยอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะหยอดสองเม็ดให้ดูนะครับ หนึ่งเม็ดนะครับปุ๊บ สองเม็ดปุ๊บหยอดก็ห่างกันนิดหน่อยหรือจะหยอดมุมนี้มุมนี้ก็ได้นะครับแต่พอดีเราผ่าไว้ช่องเดียว หยอดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับหยอดเสร็จแล้ว ข้อสังเกตก็คือว่ามองจากด้านบนจะต้องเห็นเงาเมล็ดโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับแบบนี้ นะแบบนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ยังเห็นอยู่นิดหนึ่งเห็นอยู่นะฮะ ที่เราไม่หยอดเมล็ดแล้วใส่เข้าไปลึกๆเพราะว่าเป็นการช่วยให้เมล็ดงอกพ้นฟองน้ำได้เร็วขึ้น จากนี้เราก็จะเติมน้ำให้ถึงขอบตรงนี้นะครับ นะฮะเราก็เติมน้ำ ถึงระดับ ก็เติมประมาณนี้นะครับ ข้อสังเกตคือให้เติมจนถึงระดับที่ฟองน้ำลอยได้ลอยแบบนี้ เอามือกดเบาๆนะครับเพื่อให้ น้ำเข้า เข้าไปอยู่ใน ฟองน้ำมากขึ้นเพิ่มเพิ่มความชุ่มชื้น ก็ปล่อยให้ฟองน้ำลอยแบบนี้แหละฮะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามวัน เมล็ดก็จะเริ่มงอก ขณะที่เรา รอให้เมล็ดงอกเนี่ยไม่จำเป็นต้องนำเข้าที่ร่มหรือห้องมืดนะฮะไม่ต้องเอาอะไรมาปิดด้วยก็วางไว้แบบนี้ฮะ วางไว้อย่าโดนแดดโดยตรงเป็นแดดสาดวางไว้ริมระเบียงแบบ อย่างนี้ก็ได้นะครับพอเมล็ดงอกปุ๊บเขาก็ต้นก็จะไม่ยืดเพราะเขาได้รับแสงแดดทันที วันนี้ตอนที่สองก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ